สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวีของเราในช่วงเย็นวันอังคารที่ 29 มิถุนายนนะครับ วันนี้ขุนพลกิเลนผยองของเราก็ฝึกซ้อม 2 เวลาเช่นเคยนะครับ ช่วงเช้าหลังจากที่โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ให้วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งนะครับ ช่วงเย็นเนี่ยก็มาฝึกซ้อมในห้องจิมห้องฟิตเนสณแคมป์กิเลนวัลเล่นั่นเองล่ะครับ สังเกตท่าแต่ละท่าที่โค้ชพีดีไซน์ให้ขุนพลกิเลนผยองของเราฝึกซ้อมช่วงเย็นนั้น จะมีส่วนในการลดอาการตึงอาการล้าจากการวิ่งนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม นี่ฮะการเขย่งขาแบกน้ำหนักแบบนี้มันจะช่วยลดอาการตึงกล้ามเนื้อด้านหลังนะครับ แฟนคลับกิเลนผยองท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบออกกำลังกายนะครับลองดูท่าที่ทางโค้ชพีดีไซน์ให้กับเหล่าขุนพลกิเลนผยองของเราในวันนี้ในคอนเทนต์นี้ดูนะฮะเนี่ยทุกท่าเนี่ยสามารถลดอาการตึงของกล้ามเนื้อได้นะครับ แฟนคลับกิเลนผยองสามารถนำไปใช้ในการออกกำลังกายก่อนที่จะวิ่งแล้วก็หลังวิ่งเนี่ยสามารถนำท่าแบบนี้ไปใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับมันจะช่วยให้คุณมีอาการบาดเจ็บจากการวิ่งน้อยลงนั่นเองล่ะครับ นะฮะอย่างน้องซัน มายืดกับลูกบอลแบบนี้มันก็ช่วยให้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังมันรีแลกซ์ขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับพี่วงศกรชัยกุลเทวินนะครับนี่ฮะ นอกจากจะฟื้นฟูร่างกายก็ยังได้ฝึก balance แล้วก็ได้ฟิตเนสไปด้วยไกลๆด้วยล่ะครับ โค้ชพีแบ่งนักเตะกิเลนผยองออกเป็น2กลุ่มเช่นเคยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาพร้อมกันทีเดียวเนี่ยมันจะแน่นห้องจิมนะฮะ ก็ต้องดีไซน์ออกมาเป็น2กลุ่มนะครับ โจ๊กเกอร์สรันยูนะครับหลังจากฝึกซ้อมหนักๆที่แคมป์กิเลนวัลเล่เนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนละครับช่วงนี้ก็พยายามฟื้นฟูรักษาอาการบาดเจ็บอยู่นะฮะอย่างที่แอดทำคอนเทนต์ของน้องแฟมไปนะครับน้องๆหลายต่อหลายคนอาจจะยังไม่เคยเจอการฝึกซ้อมหนักๆมาก่อนพอเดินทางหนีบมาด้วยที่แคมป์กิเลนวัลเล่เจอเช้าเย็นเช้าเย็นตลอด ร่างกายไม่ได้มีการปรับตัวมาก่อนมันก็เกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมาทันทีครับแต่ส่วนคนนี้เจ้าแฟมที่เป็นรูมเมทกับพี่อาร์ตเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แฟมเนี่ยเขาแนวสายฟิตเนสอยู่แล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นร่างกายเขาดีพร้อมสำหรับการฝึกซ้อมนะครับ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับมาโกบาลินีที่การวิ่งช่วงเช้ามีสถิติที่ค่อนข้างดีสลิงคานด้วยนะครับสลิงคานมาโก้แล้วก็น้องแฟมเนี่ยมีสถิติการวิ่งที่ดีเลยล่ะครับ น้องเชิร์ตอรชุนนะฮะ นี่ก็เป็น ดาวรุ่งของสโมสรกิเลนผยองของเราอีกคนหนึ่งนะครับที่ถูกหนีบมาที่แคมป์กิเลนวัลเล่ในทริปนี้ด้วย อันนี้น้องเทปผู้รักษาประตูนะครับ เป็น Academy เมืองทองรุ่น 44 นะครับ เนี่ยอย่างพวกพี่พีมเนี่ยเป็น Academy เมืองทองรุ่น 41 นะฮะ น้องวินนี่ครับเป็น Academy เมืองทอง รุ่น 42 นะครับเนี่ยน้องวินผู้รักษาประตู อันนี้น่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะครับพี่ตองหนึ่งชาติชายแสงดาวนะครับ ร่างกายดูเพรียวขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับพี่ตองอันนี้พี่บอลบุญทวีนะครับ การดีไซน์การฝึกซ้อมช่วงเย็นก็จะเป็นในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อยืดกล้ามเนื้อล่ะครับเพราะอย่างคอนเทนต์ก่อนหน้านี้เป็นคอนเทนต์ของทีมแพทย์ใช่ไหมครับหมอวินบอกว่านักเตะกิเลนผยองนะจะมีอาการตึงอาการล้ารวมไปถึงอาการเจ็บหลังนะฮะ เจ็บหลังนี่ก็เกิดจากการที่วิ่งเยอะนั่นเองแล้วกล้ามเนื้อต้นขากล้ามเนื้อมันจะไปดึงหลังนะครับเนี่ยต้องมายืดแบบพี่ก้าวเรืองยศจะใจชิดแบบนี้ละครับสำหรับแฟนคลับกิเลนผยองที่ชอบในเรื่องของการวิ่งนะฮะเนี่ยแต่ละท่าเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ ไปดีไซน์ก่อนวิ่งแล้วก็หลังวิ่งนะฮะจะทำให้ลดอาการบาดเจ็บหรือถ้าเจ็บมาอยู่แล้วมาดีไซน์การออกกำลังกายแบบนี้ เนี่ยมายืดแบบนี้ก็จะช่วยให้หายกลับมาสู่รันเวย์ลู่วิ่งได้เร็วเพิ่มมากขึ้นเนี่ยฟาร์มเองก็เจ็บนะครับเนี่ยมีผ้าล็อกที่แฮมสตริงด้านหลังทั้งสองข้างเลยนะครับ อันนี้พี่ฟ้องประเมศอาจวิไลนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์ห้องพักของ ทีมพี่ฟ้องกันนะฮะมีพี่ฟ้องพี่พีมพี่อาร์ตนะครับอันนี้ทิวสกุลชัยแสงโทโพนะครับ อันนี้ก็เป็นการยืด บริหารกล้ามเนื้อต้นขานะครับเนี่ยฮะ เอา หลังพิงกับลูกฟุตบอลแบบนี้แล้วก็ย่อลงมานะครับเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ <laughs> จริงๆไม่ต้องใช้ลูกบอลก็ได้นะครับสำหรับคนที่บริหารอาการบาดเจ็บนะฮะอย่างแอดเองเคยถามโค้ชพีเรื่องการบาดเจ็บหัวเข่าที่เกิดจากการวิ่งเยอะๆนะครับโค้ชพีก็ดีไซน์ให้ท่าเหมือนเมื่อสักครู่แหละครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากลูกบอลเป็นการพิงฝาผนังแทนแล้วก็ย่อลงย่อลงทำแบบนี้เรื่อยๆก่อนวิ่งแล้วก็หลังวิ่งหายนะฮะอาการบาดเจ็บหายเลยละครับ อันนี้พี่เคนพิชาอุทรานะครับ ก่อนอันนี้ก็ตึงจากการวิ่งแต่หลังๆก็ดีขึ้นแล้ว เมื่อกลุ่มที่1ฟิตเนสเสร็จแล้วนะครับก็มายืด relax กันตรงบริเวณสระน้ำนะครับเพราะเดากันว่าเมื่อเช้าน่าจะตึงกันพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมา relax กันละครับเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องวิ่งกันอีก1วันนะฮะอันนี้แอดเดาเองนะฮะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจบทริปนี้วิ่งทุกวันหรือเปล่านะฮะ พี่น้อยก็ใช้กล้อง GoPro นะครับลงไปถ่ายใต้น้ำให้เห็นนะครับว่าแคมป์กิเลนวัลเล่ของเราเนี่ย เหมาะสำหรับการเก็บตัวมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม ซ้อมมาหนักๆก็มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ไว้ให้ Recovery ร่างกายอย่างที่เห็นนี่แหละครับ นี่ฮะอย่างโจ๊กเกอร์สรัญยูนะครับหลังจากที่ปั่นจักรยานเสร็จแล้วทางสตาฟโค้ชอย่างหมอวินเนี่ยก็จะมาจี้แล้วครับมาเคี่ยว ให้แบบต้องยืดนะฮะต้องมีการเคลื่อนไหวนะครับแล้วการบาดเจ็บมันก็จะดีขึ้นนะครับ นี่ตรงบริเวณบนดาดฟ้าแคมป์กิเลวัลเล่นะครับ มุมนี้แฟนคลับกิเลนผยองอาจจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะฮะนี่อยู่บนดาดฟ้านะครับพอมองลงไปข้างล่างก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะฮะ กล้ามเนื้ออักเสบนะครับโจ๊กเกอร์ จากการวิ่งหนักๆนั่นเอง น้องอยู่อุดรนะครับปีที่แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นให้อุดรสักเท่าไหร่นะฮะแล้วพอมาเมืองทองเนี่ยก็เจอโปรแกรมหนักเลยซ้อมเช้าซ้อมเย็นซ้อมเช้าซ้อมเย็นนะฮะปรับตัวไม่ทันแล้วครับ แต่ก็กัดฟันสู้นะครับ เนี่ยเพิ่งจะมาเจ็บช่วงปลายๆการเก็บตัวนี่เองนะครับสำหรับโจ๊กเกอร์สรัญยู มาเจ็บเอาวันที่9วันที่10นี่แหละครับ วกกลับมาห้องฟิตเนสกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นพัชรพลอินทนีนะครับแล้วก็วัฒนากรสวัสดิ์ละคร นะฮะ ก็พี่บอลบุญทวีนะครับ ได้เต็มๆครับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง เชิดอรชุนนะครับ มาทริปนี้เพียวขึ้นเยอะเลยละครับสำหรับเจ้าเชิดนะครับ มาโกเบลลินี่ครับหลังจากที่ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บมาพักใหญ่ๆมาทริปที่กิเลวัลเล่เนี่ย ร่างกายเจ้าตัวดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยละครับ ส่วนคนนี้ไม่ต้องพูดถึงฮะสลิงคารพรหมสุภะ เขาดูแลร่างกายตัวเองดีอยู่แล้วนะครับเนี่ย หลังจากกลุ่มที่2ฝึกซ้อมในส่วนของฟิตเนสเสร็จแล้วก็กระโดดน้ำละครับมี action สวยๆของ เจ้าวินนะฮะผู้รักษาประตูดาวรุ่งของสโมสรกิเลนผยองของเรานี่ครับ น้องๆก็เล่นน้ำกันละครับ อย่างที่แอด สัมภาษณ์ น้องแฟมไปนะฮะเนี่ยแฟมคนที่ว่ายน้ำอยู่นะขณะนี้เขาบอกว่าช่วงเช้าจะเป็นช่วงที่หนักนะครับส่วนช่วงเย็นก็จะเป็นช่วงที่แบบพวกเขาไม่คิดว่าหนักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะเล่นกับฟุตบอลหรือเข้าฟิตเนส ถ้าผ่านช่วงเช้ามาได้นี่ก็ถือว่าช่วงเย็นสบายแล้วล่ะครับ <laughs> นี่ก็คือภาพบรรยากาศการ training ช่วงเย็นวันที่ 29 มิถุนายนที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากนะครับ
2 หนึ่ง โอ้ เอาถึงห้าก่อนมา หนึ่ง สาม ไม่น่ารอด ตรงนี้อะไรกันเนี่ย โคตรขวางเลย ขอบคุณมากขอบคุณมาก